รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน กศน.อำเภอปลายพระยา กศน.อำเภอปลายพระยาดำเนินการจัดโครงการประชุมสัมมนาภาคีเครือข่าย ร่วมกับคณะบุคลากรครูและนักศึกษา กศน.อำเภอปลายพระยา ด้านการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีการศึกษา 2565 ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ กศน.ตำบลปลายพระยา นายชรินทร์ แก้วทนง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปลายพระยา ร่วมประชุมสโมสรโรตารี่อ่าวลึก หน่วยงานเครือข่าย MOU เพื่อรับการตรวจเยี่ยมสโมสรอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอปลายพระยาดำเนินการจัดโครงการคิดเป็นเล่น กิจกรรมแรลลี่รักป่าต้นน้ำขึ้น ในวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ในพื้นที่ตำบลปลายพระยา กศน.อำเภอปลายพระยา ดำเนินโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรสู่ความเป็นเลิศด้านการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ 7-9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ โรงแรมเดอะบริซ่า บีชรีสอร์ท เขาหลัก จังหวัดพังงา นายชรินทร์ แก้วทนง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอปลายพระยา และนายธราดล ปากลาว ครู กศน.ตำบลปลายพระยา เข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หลักสูตรผู้บังคับบัญชาหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่ บุคลากร กศน.อำเภอปลายพระยา ร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ของสำนักงาน กศน. จังหวัดกลุ่มอันดามัน ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ สำนักงาน กศน. จังหวัดกระบี่
กศน. ตำบลปลายพระยา กศน. ต้นแบบ 5D Premium Plus
บุคลากร กศน.อำเภอปลายพระยา เข้าร่วมโครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ นายสุรชัย จันทร์สถาพร ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม กศน. ตำบลปลายพระยา ในวันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 กศน. ตำบลปลายพระยา จัดทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีคณะครู บุคลากร กศน. อำเภอปลายพระยา คณะกรรมการสถานศึกษา และนักศึกษาประชาชน เข้าร่วมกิจกรรม ในวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564
สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องสมุดประชาชนอำเภอปลายพระยา จะมา spoil หนังสือเรื่อง โชคดีที่มึงได้อ่าน แต่งโดยเกศเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา หรือที่ใครๆหลายคนรู้จักกันในชื่อนาแน็ก หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 256 หน้า ราคา 269 บาท ในหนังสือเล่มนี้ถูกถอดบทความมาจากรายการของนาแน็กที่มีชื่อว่า อย่าหาว่าน้าสอน แบ่งออกเป็น 6 part ด้วยกัน part ที่ 1 เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก part ที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว part ที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อน part ที่ 4 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน part ที่ 5 เป็นเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายชีวิต และ part ที่ 6 หมวดแบตเตอเล็ตซึ่งวันนี้มีข้อคิดดีๆ มานำเสนอดังนี้ ข้อที่ 1 จงทำดีเพราะมันเป็นสิ่งที่ดี อย่าทำดีเพราะหวังว่าให้ใครมารัก เพราะว่าความรักไม่ใช่รางวัลตอบแทนของความดี ข้อที่ 2 ความไว้ใจเสียไปไม่มีวันได้คืน ข้อที่ 3 ไม่ว่าชีวิตจะมอบโอกาสอะไรให้ จงเรียนรู้กับมัน สนุกกับประสบการณ์ที่ได้ลอง ข้อที่ 4 เพื่อนที่ดีและเพื่อนที่เข้าใจเราอาจจะเป็นตัวเราเอง ข้อที่ 5 การหนีอาจจะฉลาดกว่าการสู้จนตัวตาย ข้อที่ 6 ก่อนตัดสินใจอะไรควรทบทวนให้ดี ข้อที่ 7 ถ้าเห็นคนลำบาก ถ้าช่วยได้ก็ช่วย แต่ถ้าช่วยแล้วเราลำบากก็อย่าช่วย นี่ก็เป็นข้อคิดดีๆ จากหนังสือเล่มนี้ หากท่านใดสนใจสามารถมายืมอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอปลายพระยา ขอบคุณค่ะ
เปิดตัวผลิตภัณฑ์น้องใหม่ สเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาพรีเมียมพลัสสำหรับปกป้องทุกคนในครอบครัว ฆ่าเชื้อ ไม่ต้องล้าง ไม่ระคายเคือง อัดแน่นด้วยมอยเจอไรเซอร์ ในราคา 25 บาทเท่านั้น